น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า
เฮ้ยมุกระวังมุกมุกมุก
เจ็บตรงไหนไหมลูก
โอ้โห นี่ คนจนที่ไหนมันมาขวางทางเนี่ย มาดูสภาพสิ เด็กจนๆแบบนี้เนี่ยโรงเรียนนี้รับเข้าเรียนด้วยเหรอเนี่ย
แม่ หนูไม่อยากไปโรงเรียนแล้วหนูอยากไปปารีส
ได้สิลูกเดี๋ยวรอปิดเทอมนะแม่พาไปเที่ยวเลย ไป ไปเรียนกัน
น้องต้นอิจฉาไหมครับ
อิจฉาครับ
ถ้าอิจฉาเนี่ย น้องต้นก็ต้องขยันนะ พ่อกับแม่เนี่ยไม่มีอะไรให้ มีแต่ความพยายามที่จะทำให้ตรงต้นเนี่ยมีชีวิตดีขึ้นเข้าใจไหมครับ
เข้าใจครับ
พ่อเชื่อว่าลูกทำได้นะ สู้ๆไป ไปเข้าโรงเรียนเถอะ
<laughs> บ๊ายบาย
มุก มีอะไรหรือเปล่า
การแกล้งเป็นคนจนมันก็เหนื่อยเหมือนกันนะพี่
อดทนหน่อยนะ เพื่อลูก แล้วมุกต้องเนียนๆเรื่องสถานะทางการเงินนะ เดี๋ยวคนอื่นแล้วก็ลูกจะจับได้ ต้น ตั้งใจเรียนนะครับโตมาจะได้เป็นคนเก่งๆ แล้วก็จำไว้นะ ว่ามีพ่อกับแม่อยู่เป็นเพื่อนต้นเสมอไม่ต้องห่วง
พ่อครับ ทำไมพ่อกับแม่ถึงรักการอ่านขนาดนั้นแต่ว่าเรายังจนอยู่นะ
ก็ พ่อกับแม่ แกล้งพยายามไงลูก ก็เลยจนอยู่แบบนี้แต่ต้น ต้องพยายามจริงๆเข้าใจไหม
เข้าใจครับ
อ่านหนังสือต่อเถอะ
โหพี่อาติคะ ลูกของเรานี่เก่งมากเลยนะคะสอบได้ที่หนึ่งของชั้นเรียนด้วยอะ
เก่งมากลูกพ่อ
โอ้โห สอบได้ที่หนึ่งเลยเหรอเด็กบ้านจนนี่มันเรียนเก่งจริงๆเลยเนาะ ไม่เหมือนกับบ้านฉันนี่สามีเนี่ยยุ่งตลอดเลยก็เลยไม่ค่อยมีเวลาได้ดูแลลูกอะ
จริงๆต้องชมน้องต้นดีกว่านะคะ แกขยันเองอะค่ะ เรื่องการบ้านเนี่ยพวกเราสองคนสอนไม่ค่อยได้เท่าไหร่ ก็เลยเน้นไปที่เรื่องการกินมากกว่า อยากให้แกได้กินอาหารดีๆ จะได้สุขภาพแข็งแรง เพราะว่าสุขภาพดีเนี่ยถือว่าเป็นต้นทุนในการสู้ชีวิตนะคะ
อ๋อเหรอ <laughs> อุ๊ยพูดถึงเด็กพอดีเลยอ่ะวันเสาร์นี้ฉันจะมีจัดปาร์ตี้ครบรอบหกเดือนของลูกคนเล็กอ่ะอยากจะเชิญพวกคุณมาด้วย
ชวนพวกเราเหรอคะ
ใช่ค่ะมาเถอะค่ะจะได้แลกเปลี่ยนประสบการณ์การเลี้ยงดูลูก ลูกคนโตเนี่ยสอนตอนนี้ก็คงไม่ทันแล้วก็เลยใส่ใจลูกคนเล็กเป็นพิเศษหน่อยอ่ะ
ได้ค่ะ เดี๋ยวยังไงเจอกันวันเสาร์นะคะ
อือฮึ ไป
แมมคะ นี่เป็นของขวัญเล็กๆน้อยๆจากพวกเรานะคะ ให้น้องมิลินค่ะ
โอ้โห นี่มันนมผงแบรนด์ดังเลยนี่ คิดไม่ถึงเหมือนกันนะคะว่า คนแบบพวกคุณนี่จะมีปัญญาซื้อของแบบนี้มาฝากด้วย แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะรับไว้ดีกว่าถือว่ามีน้ำใจ
น้องต้นกับน้องมิลินเนี่ยอยู่ห้องเดียวกัน อะไรที่ช่วยเหลือกันได้ก็ช่วยเหลือกันไปค่ะ
ห้องเดียวกันเหรอคะ หลังจากนี้คิดว่า ไม่แล้วล่ะค่ะ
หมายความว่าอะไรเหรอคะ
ก็หมายความว่าฉันยื่นเรื่องให้โรงเรียนเนี่ยไล่ลูกของคุณออกแล้วไงคะ แล้วที่เชิญมาในวันนี้เนี่ยก็เพื่อที่จะแจ้งให้ทราบ
แล้วคุณทำแบบนี้ทำไมอะคะ
ดูไปรอบๆสิคะคุณเห็นไหมล่ะคะว่าผู้ปกครองของเด็กโรงเรียนเนี่ยมีหน้ามีตาในสังคมทั้งนั้นแต่ดูพวกคุณสิ ขับสามล้อส่งลูกมาโรงเรียน ฉันจะยอมให้ลูกของพวกเราเนี่ยไปเรียนกับเด็กจนๆแบบนี้ได้ไงล่ะคะ
เรื่องฐานะกลายเป็นเรื่องตัดสินของคุณภาพเด็กตั้งแต่เมื่อไหร่ล่ะครับ
ก็คุณใจแคบแบบนี้ไงล่ะคะ หัดมองโลกให้มันกว้างๆหน่อยสิ ฉันเนี่ยลงทุนเพื่อลูกเยอะเพื่อที่จะเรียนแล้วเนี่ยมี connection ดีๆ เด็กมันจะเรียนเก่งแค่ไหนเนี่ย โตไปก็ไร้ความสามารถอยู่ดีละค่ะเผลอๆแล้วเนี่ยก็ได้มาเป็นลูกน้องอยู่ดี
และการที่คุณพูดแบบนี้ต่อหน้าเด็ก มันเหมาะสมแล้วเหรอคะ
ก็ฉันพูดความจริงไงคะเพื่อที่จะให้ลูกของคุณเนี่ยยอมรับไง มีพ่อแม่ไม่เอาไหนเก่งไปก็ไร้ความสามารถอยู่ดีละค่ะ แล้วรู้ไหมว่า สามีของฉันเนี่ยเป็นถึงผู้บริหารบริษัท เค แอล เค เลยนะคะ เงินเดือนเดือนหนึ่งนี่ได้ตั้งเป็นล้านน่ะ อย่างพวกคุณนี่คงไม่มีวาสนาเห็นเงินเยอะขนาดนั้นใช่ไหม
ผู้บริหาร เค แอล เค เขาชื่ออะไรเหรอครับคุณแบม
ถามทำไมเหรอคะหรือว่า อยากจะใช้เส้นสามีฉันเนี่ยเพื่อที่มีงานทำ แต่ฉันดูทรงแล้วเนี่ยหน่วยก้านคุณก็ดีนะคะถ้าเกิดว่ายอมขอร้องดีๆแล้วก็ จะยอมให้เข้าไปเป็นรปภในบริษัทก็ได้นะ
จริงๆแล้วเนี่ย ผมไม่จำเป็นต้องเกาะใครนะครับ
ที่รักมาแล้วเหรอคะ
นี่แหละพ่อฉัน โตขึ้นนายอาจจะได้ทำงานอยู่ใต้คำสั่งของฉันก็ได้นะ
ที่รักครับผมบอกให้จัดงานวันเกิดลูกแบบเรียบง่ายไม่ใช่เหรอครับ ทำไมชวนคนมาเยอะจังล่ะครับ
ก็วันนี้เป็นวันสำคัญของลูกไงคะ จะให้จัดเรียบง่ายได้ยังไงล่ะ แล้วคุณรู้ไหมคะ ฉันเชิญผู้ปกครองของเด็กที่สอบได้ที่หนึ่งมาด้วยนะ นี่ไงคะ
ท่านประธาน คุณมุก
ประธานอะไรของคุณคะ
ท่านประธานครับ คุณมุกครับ ท่านสองคนจะมาทำไมไม่บอกก่อนล่ะครับ
คุณขนุนคะ เมื่อกี้ภรรยาคุณบอกว่า คุณเงินเดือนเดือนละล้าน ไม่อยากรู้นะคะ ว่าพนักงานบริษัทฉันเนี่ย จะมีรายชื่อของคุณอยู่ในรายชื่อผู้บริหารสูงสุดด้วย
หรือว่า ภรรยาของคุณขนุน แต่งเรื่องหรือเปล่า
ฉัน ฉันไม่รู้จริงๆอะค่ะว่าพวกคุณ
คุณจะรู้ได้ยังไงล่ะคะ เพราะว่าคุณมองคนที่ภายนอก มองคนแค่การแต่งตัวแล้วก็ฐานะ คุณจะรู้ได้ไงล่ะคะ
คุณไม่รู้ แต่คุณก็ดันดูถูกพวกเขา บังเอิญพวกเขาเป็นเจ้าของบริษัท ซึ่งคุณก็ฝันไว้ว่าอยากให้ลูกของคุณ มาทำงานที่บริษัทของผม
แล้วที่พวกคุณทำไปนี่ทำไปเพื่ออะไรล่ะคะ หรือว่าแกล้งจนเพื่อที่จะให้พวกเราขายหน้าหรือเปล่า
พวกเราไม่ได้หลอกครับ แต่พวกเราแค่สอนลูกของเราให้เรียนรู้จากความเป็นจริง และคุณค่าของความเป็นคนมันอยู่ที่ความตั้งใจครับ มันไม่ใช่อยู่ในเรื่องของฐานะทางการเงินครับคุณแบม
แล้วคนที่เอาเปรียบ แล้วก็แบ่งแยก น่าจะเป็นคุณมากกว่านะคะ พูดจาทำให้เด็กเนี่ยเสียความมั่นใจ ด้วยคำพูดของผู้ใหญ่ ที่ใจแคบ
คุณป้าครับ พ่อบอกว่า เป็นคนดีไม่ดูถูกคนอื่น ถึงจะจน แต่ใจแคบมันก็ดูน่าอายกว่านะครับ
ท่านประธานครับ คุณมุกครับ มันเป็นความผิดของผมเองครับ ผมสอนลูกกับภรรยาผมแบบนั้น ผมขอโอกาสเปลี่ยนทัศนคติของทั้งสองคนนะครับ ผมจะได้สอนเขาให้รู้จักความดีมากกว่าความรวยไงครับ
คือ ฉันขอโทษจริงๆนะคะ ฉันก็แค่กลัวว่า ถ้าลูกของฉันไปเรียนกับเด็กจนๆแล้วจะไม่มีอนาคตอะค่ะ ฉันก็เลยทำแบบนั้นลงไป
ไม่เป็นไรค่ะ ถ้าพวกคุณสองคนสำนึกผิดจริงๆ เริ่มต้นใหม่นะคะ สอนลูกใหม่ ให้รู้จักคุณค่าของหัวใจ มากกว่าของแบรนด์เนม
ขอบคุณนะคะ ที่ให้โอกาส
ผมได้รับคำร้องในการเปลี่ยนห้องเด็กแล้วนะครับ แต่หลังจากที่ผมทราบเรื่องเนี่ย ผมตัดสินใจแล้วครับ ว่าจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรทั้งสิ้นครับ เด็กทุกคนมีสิทธิเท่ากัน เด็กเรียนดีก็ควรเป็นแบบอย่างให้กับเพื่อน ไม่ใช่ถูกกีดกันครับ
ฉันขอโทษอีกครั้งหนึ่งนะ คำร้องขอทุกอย่างที่ฉันยื่นกับโรงเรียนน่ะ ฉันยกเลิกหมดแล้วล่ะ
ป้าก็ขอโทษนะ ที่เคยพูดไม่ดี มาเป็นเพื่อนกันไหม
ได้สิ ฉันยกโทษให้
กลับมาแล้วเหรอลูก
กลับมาแล้วครับ พ่อครับ แม่ครับ เราต้องแกล้งจนอยู่ไหมครับ
ไม่ต้องละครับ เพราะว่าลูกเนี่ย ได้พิสูจน์ให้พวกเราเห็นแล้วว่า คุณค่าของคนเราเนี่ย ไม่ได้วัดที่บ้านหลังใหญ่ หรือว่าเงินในบัญชี
แต่อยู่ที่หัวใจของลูกต่างหาก ที่ลูกไม่เคยยอมแพ้ แล้วก็ไม่เคยรังแกใคร
ครับ โตมาผมจะเป็นคนดีเหมือนพ่อกับแม่นะครับ
ครับ
เก่งมาก เย็นนี้อยากกินอะไรครับ เดี๋ยวพ่อพาไป
อยากกินพิซซ่า
อืม